ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แปลงนี้ยังบ่ทันได้เคยปลูกมันสำปะหลังไร่นาเดะค่ะ เพราะว่าหยัง เหตุผลก็คือว่าแปลงเนี่ยเป็นที่ลุ่มน้ำ ซึ่งผักบุ้งนี่จะเป็นผักบุ้งน้ำค่ะ ผักบุ้งที่เกิดแบบนี้จะเป็นลักษณะผักบุ้งที่เกิดเฉพาะในบริเวณหรือว่าพื้นที่ที่ดินมีความชุ่มเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคะ พี่น้องเบิ่งตรงนี้เด้อ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตอนที่ลูกอีสาน Channel ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะว่า ที่ลูกอีสาน Channel บอกพี่น้องว่า 10 ไร่ลงทุนแค่หลักพันนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็แปลงนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าลูกอีสานจะยืนอยู่อีกมุมหนึ่ง ถ่ายเป็นภาพมุมสูงให้พี่น้องได้เบิ่งลักษณะโดยภาพรวมของแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้ ซึ่งก็บ่ได้เอากล้องมาจ่อให้พี่น้องได้เห็นถึงความสูงความใหญ่ของมันสำปะหลังค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็อายุแค่ 1 เดือนพี่น้อง ตอนนั้นที่ลูกอีสานมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอะอายุแค่ 1 เดือน มันสำปะหลังถึงแม้จะเป็นพืชที่บ่มักน้ำ แต่ในช่วงหน้าแล้งหรือว่ามันปรัง ถือว่าน้ำก็มีความสำคัญ ความชุ่มชื้นของดินก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยในการที่จะเฮ็ดให้มันสำปะหลังเจริญเติบโต สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย พบพ้อกับลูกอีสาน Channel อีกแล้วค่ะ คลิปนี้ลูกอีสาน Channel ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลังไร่นาเนาะค่ะเนาะ มันสำปะหลังไร่นาแปลงที่อยู่ด้านหลังลูกอีสาน Channel เด้อพี่น้อง เป็นมันสำปะหลังอายุได้ทั้งเบิด 2 เดือนจ้ะ แปลงนี้เป็นแปลงนี้ก็มีเนื้อที่ทั้งเบิดประมาณ 10 ไร่เด้อพี่น้องเด้อ เฉพาะ ซึ่งปกติแล้วโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แปลงนี้ยังบ่ทันได้เคยปลูกมันสำปะหลังไร่นาเดะค่ะ เพราะว่าหยัง เหตุผลก็คือว่าแปลงเนี่ยเป็นที่ลุ่มน้ำ ถ้าพี่น้องแนมไปไกลๆทางพุ้น มันจะเป็นพื้นที่ป่าเต็งรัง แล้วก็จะเป็นนาของคนอื่นนะคะ ซึ่งบริเวณตรงนั้นจะสูงกว่าแปลงที่ลูกอีสาน Channel ยืนอยู่ แปลงนี้นะคะ ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มา ยังบ่ทันได้เคยลงมันสำปะหลังเลยพี่น้อง ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ซึ่งเฮามองเห็นความสำคัญก็คือว่า ตอนที่ช่วงน้ำมาเนาะพี่น้องเนาะ ข้อดีของเพิ่นเนี่ย ไร่นี่จะซุ่ม ซุ่มแล้วบัดทีนี้มันจะส่งผลดีต่อการปลูกมันสำปะหลังของเฮาในช่วงเริ่มต้น บัดพอเฮาเอารำมาปักลงไปในดิน เกิด 100% พี่น้อง เกิดทุกต้นเลยค่ะ แต่ก็มีข้อเสียอยู่ว่า ในเมื่อเป็นที่ลุ่มน้ำเนาะ คันหน้าฝนมา เฮาจะต้องฟ้าวกู้มันสำปะหลังเฮานี่ ซึ่งเป็นมันระยะสั้น 5 เดือนนะคะ สมมุติว่าเฮาจะเริ่มหว่านข้าวประมาณช่วงพฤษภา ประมาณช่วงพฤษภา เฮาต้องฟ้าวหว่านก่อนพี่น้อง ไร่นี่ เพราะว่าเป็นไร่ลุ่ม คันฝนมาแล้วเฮาจะหว่าน คันสมมุติว่าเฮาหว่านข้าวนี่ คันดินบ่มีความอบอ้าวนะคะ ข้าวก็จะเกิดบ่ดี เพราะฉะนั้นแปลงนี้เนี่ย 10 ไร่หม่องนี้ก็สิได้กู้ประมาณช่วงเมษานะคะ เดี๋ยวลูกอีสาน Channel ก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าแม่นอีหลีบ่ ปลูกเป็นมันระยะสั้นแปลงนี้บ่เคยปลูกเลยนะคะเพราะว่าถ้าเอามาปลูกมันสำปะหลังเนี่ยมันจะดีคือจั่งลูกอีสาน Channel เว้าบ่เกิดทุกต้นอีหลีบ่พี่น้องไปค่ะลูกอีสาน Channel สิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆก่อนค่ะมาพี่น้องมา พี่น้องมาบัดนี้ลูกอีสาน Channel สิพาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเด้อค่ะตอนนี้แสงแดดกับบรรยากาศกำลังดีพี่น้อง ลูกอีสาน Channel จะบอกจังซี่ก่อนจ้าว่าสำหรับแปลงนี้เป็นมันไห่นา5 เดือนเนาะเฮาสิเก็บเกี่ยวก่อนที่เฮาจะหว่านข้าวนะคะ เราที่นี่ลูกอีสานจะบอกจังซี่ค่ะว่าสำหรับแปลงนี้ก็ได้ให้ปุ๋ยทางดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อแปลงนี้มีปริมาณหลายก็คือประมาณ10ไร่ค่ะแม่นว่าลูกอีสาน Channel สิเอาปุ๋ยเป็นปุ๋ยน้ำมาฉีดพ่นทางใบอีกก็คือสิบ่ไหวนะพี่น้องเพราะว่าเฮาต้องแบกถังน้ำปริมาณ20ลิตรนะพี่น้องนะแล้วก็ฉีดพ่นแต่ละต้นแต่ละต้นนี่ส่วนสิสุดคลองก็เป็นการยากนะคะปีนี้เป็นปีแรกสำหรับแปลงนี้เฮาจะทดลองสภาพดินเบิ่งก่อนว่าจากพื้นที่ลุ่มที่ดินมีความซุ่มอยู่แล้วแล้วก็บวกกับระยะเวลาที่เฮาจะเก็บเกี่ยวนี่เฮาจะเก็บเกี่ยวทันบ่คันแม่นว่าฝนตกมาคันแม่นหน้าฝนมานี่พี่น้องมาลึดถืดเท่ามาเนี่ยดินเนี่ยจังซี่นี่น้ำก็จะหงไว ถ้าแม่นว่าน้ำหงไวซะแล้วปึ๊บคันเฮาเก็บเกี่ยวบ่ทันนี่ก็จะส่งผลเสียผลผลิตก็บ่ได้มีหนำซ้ำลบทุนนะคะปีนี้เป็นปีแรกที่ลูกอีสานจะทดลองก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลูกอีสานเด้อ Channel ไอ้ลูกอีสานเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต้นใกล้ๆบัดนี้พี่น้องอันนี้ก็คือแค่ใส่ปุ๋ยรอบเดียวเด้อพี่น้องเฮาจะบ่ใส่หลายรอบเด้อเป็นมันระยะสั้นก็ลงทุนซ้ำพ่อเฮาสู้ไหวมาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆค่ะสิให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องจ๋าพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะอยู่ในคลองมันนี่จะมีผักบุ้งพี่น้องซึ่งผักบุ้งนี่จะเป็นผักบุ้งน้ำค่ะผักบุ้งที่เกิดแบบนี้จะเป็นลักษณะผักบุ้งที่เกิดเฉพาะในบริเวณหรือว่าพื้นที่ที่ดินมีความซุ่มเด้อพี่น้องเด้อซึ่งนั่นก็เป็นตัวบ่งบอกว่าพื้นดินหม่องที่ลูกอีสาน Channel ปลูกมันสำปะหลังมันไร่นานี่คือดินเพิ่นมีความซุ่ม จากสภาพตอนแรกที่ลูกอีสาน Channel มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะคลิปที่ลูกอีสานบอกว่า10ไร่เนี่ยลงทุนบ่ถึงหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ10ไร่ลงทุนแค่หลักพันนะคะ พี่น้องคะพี่น้องเบิ่งตรงนี้เด้อตรงนี้เนี่ยจะเป็นตอนที่ลูกอีสาน Channel ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะว่าที่ลูกอีสาน Channel บอกพี่น้องว่า10ไร่ลงทุนแค่หลักพันนะคะซึ่งตอนนั้นก็แปลงนี้ล่ะค่ะแต่ว่าลูกอีสานจะยืนอยู่อีกมุมหนึ่งถ่ายเป็นภาพมุมสูงให้พี่น้องได้เบิ่งลักษณะโดยภาพรวมของแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้ซึ่งก็บ่ได้เอากล้องมาจอให้พี่น้องได้เห็นถึง ความสูงความใหญ่ของมันสำปะหลังค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็อายุแค่ 1 เดือนพี่น้อง ตอนนั้นที่ลูกอีสานมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอะ อายุแค่ 1 เดือน บาดนี้พอมาเบิ่งตอนนี้แล้ว พอได้ให้ปุ๋ยทางดินนะคะ สูตรปุ๋ยก็คือยูเรียผสมกับ 0060 เหตุผลที่ต้องใส่ยูเรียกับ 0060 ในเวลาเดียวกันก็เพราะว่าเป็นมันระยะสั้น เราต้องบำรุงทั้งสองทาง บ่ว่าจะเป็นใบ ลำต้น หัว รากนะคะพี่น้อง ก็นี่ล่ะ ก็สูตรของลูกอีสาน CHANNEL ก็เฮ็ดแบบนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ บัดทีนี้พอมามื้อนี้พี่น้องเห็นต้นมันสำปะหลังอยู่ตรงหน้าบ่ค่ะ มื้อนี้เฮาแนมลงมาในไฮ่นาก็เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนกับคลิปก่อนหน้านี้ ก็คือว่าใบเพิ่นนะคะพี่น้อง เขียว ก้านเพิ่นก็แตกออกพี่น้องคะ นี่เทิงยอดเทิงใบเทิงก้านนะคะ เดี๋ยวก็ต้องถ่าไปอีกสักพักหนึ่ง ถ่าเดี๋ยวลูกอีสาน CHANNEL จะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่านั่นล่ะว่า ตอนนี้เพิ่นอายุครบ 3 เดือนเนี่ย เพิ่นสิเป็นจั่งใดแหน่ แต่คือตอนนี้เฮาก็สิ้นสุดการลงทุนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จะไปลงทุนอีกเทื่อหนึ่งก็คือตอนที่เฮาจ้างคนงานมาขุดมันสำปะหลังไปขาย เดี๋ยวตอนประมาณช่วงพฤษภาพู้นละ เฮาจั่งมาลุ้นหัวนำกันอีกเทื่อหนึ่งนะคะว่ามันสำปะหลังไฮ่นานี่หัวสิเป็นจั่งใด ซึ่งพื้นที่ตรงเนี้ย 10 ไร่หม่องเนี่ยเป็นปีแรกที่ปลูก ถ้าสมมุติว่าปีนี้เฮ็ดออกมาแล้วได้ผลผลิตดีนะคะ ปีต่อไปก็ปลูกแน่นอนค่ะพี่น้องนะคะ เอา มื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ลูกอีสาน CHANNEL ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ล่ะ มันสำปะหลังไฮ่นา พาพี่น้องมาเบิ่งว่าพื้นที่ที่เป็นไฮ่นาเนี่ย เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำเนี่ย จะสามารถปลูกมันสำปะหลังได้บ่ ลูกอีสาน CHANNEL ก็จะสรุปอย่างชัดๆให้พี่น้องได้ฟังเด้อค่ะเด้อ ว่าปลูกได้นะคะ ปลูกได้แล้วก็มันเนี่ยงามนำ แต่จะขอเตือนพี่น้องไว้อย่างหนึ่งก็คือ เฮาปลูกแล้วเนี่ย บัดยามช่วงฤดูฝนเข้ามาเนี่ย เฮาจะต้องฟ้าวเก็บเกี่ยวให้ทัน บ่ฉะนั้นแล้วมันสำปะหลังเฮาก็สิเน่า การเก็บเกี่ยวหัวก็สิยาก คันเฮาเอาบ่ทันอีหลีนี่ คันฝนมาแฮงๆ น้ำท่วมนี่ สิได้ใช้กะละมังลอยน้ำเก็บพู้นเด้ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เด้อ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน CHANNEL คือเก่าเนี่ยค่ะ พาพี่น้องมาเยี่ยมยามนี่ล่ะมันสำปะหลัง มาถามข่าว มาส่งข่าวนะคะ เป็นจั่งใดมันช่วงนี้นะคะ งามละไปเนาะ มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ลูกอีสาน CHANNEL ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ